I love you.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าคอนเทนต์นะ คุณรู้ไหมว่าวันนี้มาด้วยความรักนะ รู้เหลือเกินว่ามันมีพลังงานอะไรมาหลาย ๆ พลังงานนะคะ วันนี้ ที่มันทำให้คุณไม่ได้ไม่ได้อยู่ในโฟลว์ที่มันจะทำให้คุณเปิดรับได้จริงวันนี้นะคะคอนเทนต์ที่อยากให้คืออะไรรู้ไหม ตอนนี้คุณรู้สึกอารมณ์แบบไหนอยู่คะณขณะเนี้ย เวลาที่คุณอยู่ในไลฟ์เนี่ยที่คุณนั่งฟังเข้ามาฟังไลฟ์เนี้ยตอนนี้คุณอารมณ์แบบไหนอยู่คะ อ่ะใครรู้สึกอารมณ์ยังไงพิมพ์เข้ามาเลยค่ะตอนนี้นะตอนนี้ตอนนี้นะตอนนี้เลยเอาอารมณ์ตอนนี้ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะถามซิอารมณ์แบบไหนคะ
ใช่ อารมณ์ดี
อุ้ยอารมณ์ดีคุณเห็นไหมคุณเห็นความใสของเด็กไหมตอนนี้อันนาอารมณ์เป็นยังไงคะ
อารมณ์ดี
ชอบไหมคะแบบเนี้ย
ชอบ
เหรอแล้วรักพี่ๆเขาไหมคะ
รัก
อืมอุ้ย อ่ะมาพิมพ์มาค่ะตอนนี้อยากทราบอารมณ์ของทุกคนเลยว่าตอนนี้อารมณ์คุณเป็นยังไงคะ มันเป็นสภาวะของการเปิดรับหรือต่อต้านคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่า หลายๆคนนะอารมณ์ดีอ่าเห็นไหมเห็นไหมพี่นัทมาแล้วพี่นัทบอกว่าอารมณ์ดีอารมณ์ดีเพราะอะไรคะ
ป้า คนอาจจะอยาก
เพราะคนอัจฉริยะเลยอารมณ์ดีถูกไหมเพราะคนฉลาดเลือกอารมณ์ใช่ไหมคะเขาถึงอารมณ์ดีถูกไหมลูก
จุด
อ่าเพราะเขารู้ว่าการที่เขาอารมณ์ดีแล้วเขาจะโชคดีไหม
ชอบดี
หรอและแอนนาเป็นเด็กที่โชคดีไหมคะ หรอและเด็กอัจฉริยะคนไหนคะยกมือให้หมอมีดูหน่อยซิคนไหนเด็กอัจฉริยะคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมแล้วพี่ๆทุกคนอัจฉริยะไหม อัจฉริยะใช่ไหมโอเคฟังอยู่เนี่ยเจ็ดร้อยล้านกว่าคนอยู่ในไลฟ์เห็นไหมคะลูกเห็นไหมเขาดูหนูอยู่เนี่ยเขาอารมณ์ดีที่เห็นหนูยิ้มเห็นไหมคะ ใช่ไหม
ใช่
เออถ้าอยากให้พี่เขาอารมณ์ดีบอกพี่เขาสิให้พี่เขายิ้มบ่อยๆนะให้เขาอารมณ์ดีบ่อยๆนะคะโอเคไหมบอกสิบอกพี่เขาสิ
ให้อารมณ์ดีอ่ะ
คือแบบนี้ค่ะ อารมณ์ดีแน่นอนแน่นอนวันนี้จะมาส่งพลังงานดีๆให้กับทุกคนผ่านหน้าไลฟ์นะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าใครก็ตามที่เรียนรู้เรื่องกฎดึงดูดนะคะกฎแห่งแรงดึงดูดสัจธรรมอะไรก็แล้วแต่คุณรู้แหละว่าอารมณ์คืออนาคตถูกต้องไหม แต่วันนี้หลายๆคนติดหลุมพรางค่ะ ด้วยการที่ปล่อยให้ตัวเองมันไหลไปกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอ่ะ วันนี้มันง่ายที่สุดแล้วนะคะในการที่คุณจะคงโฟลว์อารมณ์ของคุณอ่ะให้มันอยู่ในอารมณ์ที่มันดีตลอดเวลา
เออเออเออ
คือการให้คุณกลับไปถามตัวเองบ่อยๆค่ะ มีสติหรือจับอารมณ์ให้เร็วโดยการใช้ตั้งคำถามนี้ก็ได้ว่าตอนนี้ฉันกำลังมีอารมณ์แบบไหนอยู่คุณรู้ไหมคนที่ตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองอ่ะเขาจะรู้
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเหรอคะลูกเขาจะรู้เลยว่าตอนนี้อารมณ์เขาเป็นแบบไหนเขาจะจับอารมณ์ของเขาได้เร็วเพราะว่าเรื่องนี้
โอ้ ย
มันเป็นสิ่งหนึ่งที่โค้ชเองอ่ะฝึกกับตัวเองมาตลอด
เว
เป็นคีย์หนึ่งเลยนะเป็นเป็นเป็นวิธีการหนึ่งค่ะที่โค้ชเองอ่ะ
เว โอ เว
บอกลูกศิษย์ที่มา coaching นะคะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่มีใครเลยที่มันทำให้อารมณ์เรามันเสียหรือแบบขุ่นมัวได้นอกจากตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณต้องต้องรู้อ่ะว่าตอนนี้จิตคุณความรู้สึกของคุณอ่ะมันไปจับอะไรอยู่ แล้วคุณรู้ไหมว่าต้นตอของความรู้สึกทั้งหลายอ่ะมันเกิดจากความคิดนะคะหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราเสพ อยู่ตลอดเวลา มันส่งผลกับอารมณ์ของเราโดยตรงเลย มันไม่ใช่ว่าวันนี้คุณจะเสพหรือคุณจะดูอะไรก็ได้แล้วมันทำให้คุณอารมณ์ดีนะบางครั้งคุณรู้ไหมว่า คุณอารมณ์ไม่ดีโดยที่คุณไม่รู้ตัว
ให้หมุนดีกว่า
อ่าคุณอารมณ์ไม่ดีโดยที่คุณไม่รู้ตัวคุณอารมณ์เบื่อโดยที่คุณไม่รู้ตัว อยากจะบอกแบบนี้ค่ะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดจากการที่คุณไปเสพหรือไปคิดเรื่องอะไรซ้ำๆที่มันไม่ทำให้คุณมีพลังนั่นเอง คุณต้องเป็นคนที่รู้จักที่จะถามตัวเองด้วยคำถามที่มันทำให้คุณรู้สึกดีอ่ะวันนี้ถ้าเกิดคุณปล่อยตัวเองอ่ะปล่อยอารมณ์ของตัวเองให้มันล่องลอยตลอดเวลา
ให้เปิดประตู
คุณจะไม่รู้เลยว่าอารมณ์ตอนนี้ คุณกำลังรู้สึกอารมณ์แบบไหนอยู่แล้วอะไรล่ะที่คุณไปจับทำให้อารมณ์นั้นมันไม่ดี เทรนตัวเองนะคะแล้วก็ฝึกถามตัวเองบ่อยๆค่ะว่าว่าตอนนี้คุณอารมณ์แบบไหนอยู่คุณรู้ไหมอย่างที่บอกไปตะกี้ค่ะว่าหลายๆคนอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงอารมณ์ไม่ดีทั้งๆที่มันก็ไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้อารมณ์ไม่ดีอ่ะ แต่คุณไม่รู้ไงว่าต้นตอของมันจริงๆอ่ะคือการที่คุณได้ไปคิดหรือว่าไปเสพเรื่องราวที่มันเคยชินแล้วมันทำให้คุณพลังงานไม่ดีมันเลยส่งต่อทำให้อารมณ์คุณณขณะนั้นมันไม่ดีไง วันนี้เปิดไลฟ์มานะคะอยากให้ทุกคนอารมณ์ดีนะใครก็ตามที่ผ่านมาในไลฟ์นี้อยากให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีใครเลยอ่ะที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีได้นอกจากตัวเราเอง ไลฟ์นี้ถือว่าเป็นความรักที่อยากส่งมอบให้กับทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ control อารมณ์ตัวเองไม่ได้ยังไม่สามารถเป็นเจ้านายของอารมณ์ตัวเองได้ ลองเอา วิธีการและเทคนิคนี้ลองไปใช้ดูค่ะ วิธีการและเทคนิคนี้คือการที่คุณจับและถามกับตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์อะไรอยู่ อารมณ์แบบไหนที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้ และฉันจะเปลี่ยนมันได้ยังไงแน่นอนค่ะมันไม่มีใครหรอกที่มันจะอารมณ์ดีได้ตลอดเวลาแต่เรารู้ว่าวันนี้เรามีวิธีการไงที่จะทำยังไงให้เราไปจับอารมณ์ของตัวเองได้ง่ายขึ้น เป็นการตั้งคำถามอะที่เป็นคำถามที่มันทำให้คุณมีพลังนั่นแหละมันเป็นคำถามที่ทำให้คุณสลัดออกจากความรู้สึกหรืออารมณ์ที่มัน ทำให้คุณไม่มีความสุข เวลาที่เรารู้สึกอารมณ์ไม่ดีคุณอย่าปล่อยให้ตัวเองอะ ไหลไปกับอารมณ์นั้นอะ นานเกินไปอะ ไม่รู้จะจัดการอารมณ์ตัวเองยังไงซึ่งอารมณ์เนี่ยมันเป็นสภาวะอารมณ์คุณรู้ไหมว่า มันนำพาทุกสิ่งมาให้กับคุณเลยมันเป็นสภาวะเปิดรับอารมณ์มันคืออนาคตโดยแท้จริงอะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีหลายๆคนนะละเลยเรื่องของอารมณ์เยอะมากคือคุณรู้หมดอะทั้งๆที่ เรารับชุดข้อมูลที่มันเป็นแก่นแล้วแท้ๆเรารู้ข้อมูลที่มันเป็นแก่นแล้วแท้ๆแต่ทำไมอะมันมีการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมฉันยังสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้วันนี้คุณต้องลองเช็ค สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ว่ามันสอดคล้อง กับการที่มันจะทำให้คุณอะไปถึงเป้าหมายของความสุขในชีวิตแล้วเป็นเจ้านายอารมณ์ได้อย่างแท้จริงจริงๆหรือเปล่าอะ หลายๆคนพอเจออะไรปะทะที่มันเป็นมายาตรงหน้าที่มันเหมือนจริงมากอะคุณเอาอารมณ์คุณเอาตัวเองคุณเอาทุกอย่างลงไปเล่นลงไปคลุกอะ ลงเหมือนไปจับขี้อะคุณเข้าใจป่ะคุณรู้ว่าขี้มันเหม็นอะคุณรู้นะคุณรู้ว่าขี้มันเหม็นอะแต่คุณก็ยอมเอาตัวเองไปจับขี้อะ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะแต่นี่เป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องปกติที่ใครหลายๆคนคือยังยังเข้าไม่ถึงเรื่องนี้แล้วไม่สามารถที่จะจัดการ ภาวะสภาวะจิตและอารมณ์ของตัวเองได้ คุณรู้ไหมหลายๆคนอะรู้คีย์รู้แก่นรู้วิธีการ แต่มันก็แปลกเหมือนกันนะ ที่ไม่สามารถที่จะเอาชุดข้อมูลแห่งปัญญาเนี่ยที่คุณก็มีอยู่แล้วอะเอามาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพคุณรู้ไหมว่าเพราะอะไร เดี๋ยวจะไขให้ในไลฟ์นี้แต่จริงๆเคยพูดแล้วแต่ขอมาตอกย้ำแล้วกันว่า มันเป็นเรื่องของกำลังสติของคุณค่ะ มันเป็นเรื่องของการที่คุณไม่ได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะมันเป็นเรื่องของคุณที่การที่คุณหลงไปกับมายานี้อ่าอ่าประโยคนี้คุณเคยได้ยินประโยคนี้ของอับอับราฮัมฮิกส์ไหมคะ จงอย่าเผชิญหน้ากับความจริงนอกเสียจากความจริงตรงหน้ามันเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นนะเหมือนคุณจงใจสร้างความจริงตรงหน้าแล้วมันเกิดมาให้คุณเห็นนะ แต่อะไรก็ตามค่ะ ปล่อยปล่อยมันทิ้งไปบ้างค่ะ ช่างมันบ่อยๆค่ะ ปล่อยอารมณ์ปล่อยสถานการณ์ที่มันมาปะทะตรงหน้าคุณที่มันเกิดจากการสร้างของคุณมาก่อนหน้านี้แล้วมันมาทำให้คุณเห็นตรงนี้ปล่อยมันไปค่ะ อย่าไปยึดอย่าไปจับอย่าไปเล่นขี้ค่ะเหมือนที่หนิงบอกตะกี้อย่างที่โค้ชบอกเลยจงอย่าเผชิญหน้ากับมายาตรงหน้า ยกเว้นยกเว้นสิ่งที่เราสร้าง อันนี้เป็นประโยคของอับราฮัมฮิกส์นะคะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณระดับโลกซึ่งใครหลายๆคนเรื่องกฎแรงดึงดูดยังไงก็ต้องเอาวิธีการของเขามาใช้ไม่ว่าจะเป็นกฎสิบเจ็ดวิไม่ว่าจะเป็น เครื่องมือในการเสกสร้างอะไรก็แล้วแต่ มีเยอะมากมาย นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พอเราฟังประโยคนี้คุณว่ามันมันรู้สึกดีขึ้นไหมคุณว่ามันรู้สึกทำให้คุณปลดปล่อยตัวเองมากขึ้นไหม เราจะเชื่อกับสิ่งมายาตรงหน้าทำไมถ้าสิ่งตรงนั้นเราเราไม่ชอบอะ ทุกคนรู้นะว่าการที่เราทุกข์การที่เราเครียดการที่เราอารมณ์ไม่ดีอ่ะมันเป็นสภาวะที่เป็นการเปิดไม่ไม่เปิดรับอ่ะ ไม่เปิดรับ กับสิ่งที่คุณเสกสร้างหรือคุณที่แบบออยู่ในสายของกฎแรงดึงดูดอะไรก็ตามที่คุณอยากเสกสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงอะ อารมณ์เป็นเป็นสิ่งแรกที่ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าใครหลายๆคนยังควบคุมอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ เยอะมากๆเยอะมากๆแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ศรัทธาในกฎธรรมชาติเนี้ยคุณอาจจะไม่ศรัทธาในกฎจักรวาลเนี้ย เพราะว่าคุณทำไม่จบเขาเรียกว่าไม่สามารถอยู่ในโปรเซสที่มันสมบูรณ์แบบได้หรือมันทำให้คุณไม่สามารถเสกสร้างอะไรหรือไม่สามารถเอ่ออยู่ในอารมณ์ที่มันเปิดรับได้จริงๆหลายคนเชื่อค่ะ แต่หลายคนเอาตัวเองลงไปเล่นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อคุณรู้จักกันแล้วคุณรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดคุณรู้เรื่องแก่นสัจธรรมอะไรก็แล้วแต่ถึงจะลงไม่ลึกก็เหอะแต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เลยคือเรื่องของอารมณ์ค่ะ โค้ชให้ความสำคัญเรื่องของอารมณ์เยอะมากนะ เยอะจริงๆเพราะว่ามันเป็นคีย์เลยอ่ะมันเป็นกุญแจหลักเลยอ่ะ มันเป็นกุญแจหลักของการมันทุกเรื่องเลยอะคุณมันทุกเรื่องเลยวันนี้ถ้าคุณอารมณ์ไม่ดีคุณคิดว่าความสัมพันธ์รอบตัวคุณจะดีไหม นี่คือเรื่องแบบเบสิกพื้นฐานเลย มันไม่ดีแน่นอนแต่วันนี้ถ้าคุณเป็นเจ้านายอารมณ์จริงๆอะ ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณเป็นคนที่กุมชะตาชีวิตและเลือกชีวิตของตัวเองได้จริงๆอะ ไม่ได้ปล่อยให้ชีวิตของคุณ เกิดจากการเลือก ของคนอื่น วันนี้ไม่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันแย่ที่สุดในชีวิตของคุณนะโค้ชจะบอกให้หรืออยู่ในแวดล้อมอ่ะหรือสังคมที่มัน ไม่ไม่ ไม่ชอบใจอ่ะ คุณรู้ไหมว่า ไม่มีใครที่จะมาทำร้ายอารมณ์คุณได้อ่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับตัวเองเป็นเพราะคุณเป็นเพราะคุณคนเดียวจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับใครวันนี้ถ้าคุณยังต่อว่าหรือเอ่อ ไม่เข้าใจกับสิ่งมายาที่มันมาปะทะคุณอ่ะหรือหรือภาพสะท้อนของคุณในอีกร่างหนึ่งอ่ะในอีกคนหนึ่งที่ที่เข้ามาหาคุณอ่ะ มันไม่มีทางเลยอ่ะ มันไม่มีทางเลยอ่ะ ที่คุณจะเป็นเจ้านายอารมณ์ได้อ่ะคุณจะรู้ทุกศาสตร์บนโลกใบนี้ถึงจะจากโค้ชจากครูที่แบบเก่งที่สุดบนโลกใบนี้ คุณก็ไม่สามารถที่จะเป็นเจ้านายอารมณ์ได้ สำหรับใครที่ยังเป็นเหยื่อของอารมณ์อยู่วันนี้คุณจงเป็นเจ้านายอารมณ์ให้ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เก็ตไหม มาอันนาคะมาสวัสดีก่อนเดี๋ยวมามิจะไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมามิจะไปแล้วมาให้ความสุขทุกคนหน่อยเลย
สวัสดีค่ะ
bye bye กัน
บ๊ายบา
ทุกคนคืออัจฉริยะถูกไหมคะ
ย จูด
และอันนาอัจฉริยะด้วยไหม
อาจจะดีอ่ะ
โอเค bye bye มาให้ key สั้นๆแต่บอกเลยว่าดีมากค่ะ
บ๊ายบาย
วันนี้ให้คุณลองถามตัวเองกลับไปที่ตัวเองนะคะว่า ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอารมณ์แบบไหนอยู่แค่นั้นแหละ คุณฉลาดค่ะคุณจะรู้เลยว่าอารมณ์ไหนเป็นอารมณ์ที่คุณควรที่จะอยู่กับอารมณ์นั้นหรือควรที่จะสวิตช์อารมณ์ของตัวเอง ไปแล้ว I love you ขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ